สวัสดีครับอยู่กับผมครับชาเชี่ยวชาญนะครับ วันนี้เจอกันครับในวันพุธนะครับที่ 23 ครับของเดือนกรกฎาคมครับ 2568 นะครับก็อยู่กับผมนะครับกับการวิเคราะห์นะครับฟุตบอลนะครับในค่ำคืนนี้นะครับเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันนะครับก่อนที่จะไปครับกับแนวทางนะครับตัวหน้าช่องนะครับคู่พรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับขออนุญาตสรุปผลเมื่อวานก่อนนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบ2นะครับเลกแรกนะครับคู TS นะครับจากฟินแลนด์นะครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านไครัตครับจากคาซัคสถานไปที่2-0ครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านการเกิดสกอร์นะครับมากกว่า2เม็ดนะครับก็ถือว่าจบกันที่2ลูกนะครับก็ถือว่ายกผลขึ้นบกนะครับเจ้ากันไปนะครับไม่เสียหายนะครับในส่วนผู้ติดตามนะครับท่านใดนะครับที่อยากจะเข้าชมรมของเราครับอย่าลืมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านคอมเมนต์ข้างล่างครับปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับวันนี้เราไปลุยกันต่อครับที่ทางด้านศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบคัดเลือกรอบ2ครับเลกแรกครับเป็นทางด้านเชลบอนนะครับทีมจากไอร์แลนด์นะครับเปิดสนามโทก้าปาร์คนะครับพบการเมียงของทางด้านคาราบักครับจากทางอาเซอร์ไบจานครับคิกออฟในเวลา 01:45 นาทีนั่นเองครับเรื่องที่ทางด้านเจ้าบ้านครับเชลบอนครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านโจอี้โอไบรอันนะครับกุนซือนะครับก็นัดที่แล้วเนี่ยเป็นเกมเยือนนะครับในรายการ FAI ครับนะครับก็ชนะทางด้านเพลลี่เรนเจอร์ครับไปที่4-0ครับวันนี้นะเปิดบ้านนะครับด้วยขุมกำลังครับ full team เลยทีเดียวครับไม่มีปัญหานักเตะที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับโดยเกมดังกล่าววันนี้ครับก็จะวางท่านคือแม็กอินรอยนะครับกับทางด้านโจนาธานรันนี่ครับคอยปั้นเกมครับส่วนคู่กองหน้านะครับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านแฮร์รี่วูดครับจับคู่ทางด้านอเล็กซ์เตอร์ครูซครับลงล่าสกอร์ในแดนบนนั่นเองครับส่วนทางด้านคาราบักนะครับผู้มาเยือนจากอาเซอร์ไบจานครับในเกมที่แล้วครับเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับเล่นสนามกลางนะครับก็แพ้กับทางด้านเรสบูซัดบวกไปที่1-2ครับขุมกำลังวันนี้ครับก็จะขาดทางด้านอามินยาซันนอฟนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งเจ็บเอ็นขวาหน้านั่นเองครับส่วนตำแหน่งอื่นครับไม่มีปัญหานะครับนำโดยมาโคเยสโควิคครับยานิสเบนเซียนะครับอับดุลไลซูบี้นะครับแล้วก็ทางด้านเอมอนเอลอัดไดนะครับต้องยอมรับว่าคาราบักนี่มีประสบการณ์ในบอลถ้วยยุโรปพอสมควรอยู่นะครับค่าเฉลี่ยนะครับในการทำประตูและเสียประตูของทั้ง2ทีมครับอยู่ที่ 3.7 ประตูต่อเกมนะครับแล้วก็เกิดประตูนะครับในช่วงครึ่งแรกครับ 2.2 ประตูต่อเกมนะครับแล้วก็ช่วงครึ่งหลังครับอยู่ที่ 1.5 ประตูต่อเกมครับดูจากค่าเฉลี่ยแล้วครับโอกาสที่จะเกิดประตูนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับ 0.75 นี่โอ้โหมีถึง 80-90 เปอร์เลยทีเดียวนะครับบริษัทที่ยุโรปครับวันนี้เปิดเลทมาให้นะครับ 2.5 ประตูรวมกันครับผมมองว่านะครับเกมวันนี้นะครับน่าจะเกิดประตูนะครับรวมกันของทั้ง2ทีมครับมากกว่า 2.5 นะครับแนะนำวันนี้ครับผมให้เลือกเชียร์นะครับในการเกิดประตูรวมกันครับไปที่ 2.5 ได้เลยครับวันนี้ขอไปสูงอีกวันหนึ่งแล้วกันครับส่วน FC ท่านใดนะครับที่เชียร์ทีมไหนในค่ำคืนนี้ครับก็อย่าลืมครับใต้คอมเมนต์ครับพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับช่องของผมไว้ด้วยครับเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ